จริงเท็จแค่ไหนคะท่านกรณีที่บอกว่าเจอรองเท้าของคนร้ายในที่เกิดเหตุด้วยตรงนี้แล้วมีการเชื่อมโยง
พบเป้จุดที่พบศพอะไรต่างๆอยากให้เขาวัดให้
จริงเท็จแค่ไหนคะท่านกรณีที่บอกว่าเจอรองเท้าของคนร้ายในที่เกิดเหตุด้วยตรงนี้แล้วมีการเชื่อมโยง
เจอรองเท้าของใครก็ไม่ทราบ อาจจะเป็นคนร้ายหรือไม่ใช่คนร้ายก็ยังตอบไม่ได้นะครับ
อยู่ในที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ
อยู่บริเวณนั้นครับ คงยังไม่สรุปประเด็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานเร็วไปที่จะมาบอกว่าสาเหตุมาจากอะไรนะก็มีการบ้านที่เราต้องทำ มากพอสมควรนะครับคงผมไม่อยากจะไประบุวันนะครับแต่ว่าเราก็จะเปิดศูนย์การทำงานที่นี่แล้วก็ทำงานต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปจนกว่าที่จะจับกุมคนร้ายได้นี่เราก็ทำทุกอย่างที่ที่ที่เราจะเป็นต้องทำ
มีมีผู้ต้องสงสัยเยอะไหมคะท่านคะในในคดี
ผู้ต้องสงสัยก็ขณะนี้ยังไม่มีนะครับก็ยังติดตามอยู่ว่า จะมีการเดินทางของญาติมาที่นี่ไหมอะไรอย่างไรเราก็เตรียมการก็ดำเนินการอยู่ครับ ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนร้ายนะแต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบนะครับซึ่งตอนนี้ทำอยู่
ตอนนี้ดำเนินการในเรื่องของการบูรณาการเรื่องของงานในพื้นที่แล้วใช่ไหมครับท่าน
ครับใช่ครับมีหลายหน่วยเราก็ต้องมีการแบ่งมอบหน้าที่กัน
คนไทยหรือว่าแรงงานข้ามชาติ
ก็ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
วันนี้ตำรวจได้ลงไปดูเรื่องของแคมป์แรงงานต่างชาติในพื้นที่หรือยังคะ
มีไปอยู่แล้วครับมีไปอยู่แล้ว
บ้างครับในการความเข้มตรงนี้ครับ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เอ่อเราย้ำไปแล้วเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยวแต่ว่า ใช่ ยังยังยัง
ตอนนี้มีการเรียกพยานมาสอบปากคำไปแล้วนะคะ
งานการแบ่งหน้าที่การทำงาน นะครับแล้วก็ข้อที่ ข้อห่วงใยต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความ สมบูรณ์จริงๆของการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน วันนี้ก็คงจะได้เริ่มทำการสอบสวนต่อเนื่องนะครับสืบสวนสอบสวนต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อปีนี้ก็ทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ว่า ก็ทีมใหญ่ลงมาก็จะทำให้ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้น
ท่านในการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ
ก็
กรณีมีกระแสข่าวออกมาว่า
อย่าไปฟันธงนะครับเราก็ตรวจสอบ เอ่อคนที่มีความเป็นไปได้ที่จะเข้าถึงเกิดที่เกิดเหตุทุกคนอยู่แล้ว ครับซึ่งก็มีการแบ่งพื้นที่แบ่งมอบหน้าที่กันไปเรียบร้อยแล้ว
เท่าที่ดูพยานหลักฐานตอนนี้ค่ะ คาดว่าเป็นการฆาตกรรมแน่ชัดแล้วไหมคะ
ก็ในในขณะนี้เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม
มีร่องรอยของการข่มขืนไหมคะท่านผบ
แต่ว่า เดี๋ยวเรื่องรายงานชันสูตรเนี่ยนะครับก็คงขอรอฟังอย่างเป็นทางการเพราะการตรวจเก็บพยานหลักฐานเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการบางส่วนก็ต้องไปรอผลแลบบ้างอะไรบ้างนะครับ
มีการล่วงละเมิดไหม
<laughs>
ฝั่งนี้
เดี๋ยวเราพาพาพาผู้กลับไปถ่ายรูปที่
แล้วตอนนี้ห้องเขามีคนอยู่ อยู่ไหมฮะหรือว่า
ไม่มีคนอยู่
เดี๋ยวยังไงซีนไว้หน่อยได้ไหมฮะ หมายถึงว่าอย่าเพิ่งให้ใครเข้าไป
ใช่ไหมคะห้องเก้าอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะขนออกไปหมด ตอนนี้อยู่กี่คนนะครับตอนนี้
อันนี้อยู่ เราค่ะ แล้วห้องฮินมนวินนะจ๊ะฮินมนวิน ฮินมนวิน อ่ะ อ่ะห้องอยู่ไหน
อันนี้อยู่กี่คน อันนี้กี่คน
อันนี้เก้า
กี่คนกี่คน
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูก
อันนี้ผู้ชายสองคน
อันนี้ใช่ไหมทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยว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 แยกนิดได้ไหมที่ว่าเป็นคนคนที่ไปไปไปก่อนนะอยู่อยู่อยู่ที่อยู่ในนี้ให้แยกต่างหากได้ไหม แยกแยกออกจากจาก จากอันนี้ว่าว่าว่าคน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 ไหนไง รู้จักชื่อไหม
อันนี้ก็คือทั้งหกคน
เอาเท่าคนเลยใช่ไหม
แค่หกคนค่ะแต่ว่ามันจะมีพวกหน้าวีซ่า
อ๋ออ๋อหนุ่มหกคนที่ที่ไม่ไม่ไม่ที่ไป ไปก่อนหน้านี้นะอ๋อโอเคนี่แค่หกคนนี่
แล้วอันนี้อันนี้ใครอยู่นะ
อันนี้ผู้ชายคนนึงอยู่
ผู้ชายคนนึงชื่อ
วันนี้เขาไปทำ